บ้านผีปอบ พนักงานออฟฟิศกลุ่มหนึ่ง กำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันเรื่องที่จะไปเที่ยว วันพรุ่งนี้ เฮ้ย ตกลงว่าไงวะเพื่อน
อ้าวไอเอกมาแล้ววะ
เออสิว่าไอ้ไผ่
โอ้โห มาแต่เช้าเลยนะเพื่อน
เออแล้วพรุ่งนี้ที่เราจะไปเที่ยวกันน่ะ เอายังไงกันวะ
เอาก็บอกแล้วไงว่าไปอีสานนะเพื่อน <laughs> ฉันว่านะอีสานเนี่ยมันอากาศดีนะเพื่อนนะ
เออใช่จริงด้วย อ้าว แล้วก้อยกับไม้อะ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
อ้าวพูดถึงก็มาเลยนะยายก้อย
อุ้ยโทษทีรถติดไปหน่อยอ่ะ
เนี่ยเขากำลังวางแผนเรื่องที่จะไปเที่ยวกันเนี่ยในวันพรุ่งนี้
เออดีดีดีฉันก็อยากจะไปเที่ยวเหมือนกัน
เอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนคุยกัน
อ่ะแล้วไอ้ไม้เรายังไม่มาอีกเหรอ
โอ้โหไอ้นี่มาสายประจำ
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โอ้โห ทำอะไรอยู่วะ
โทษทีว่ะ เฮ้ย รถเสียเด็
อ้าว รถเป็นไรอ่ะ
สตาร์ทไม่ติด
ช่างมันเถอะ จะติดไม่ติดก็เอาละ นี่พรุ่งนี้นะที่เราวางแผนกันไว้จะไปเที่ยวกัน ไปทางภาคอีสาน จะไปจังหวัดอะไรกันดีวะ
ก็น่าจะเป็นอุดรละมั้งน่าจะดี
แล้วทำไมต้องเป็นอุดรวะ
มันเป็นบ้านเกิดฉันไงเพื่อน
โถ่เอ้ยเอ็งก็จะไปเที่ยวแต่บ้านเกิดของตัวเองเหรอวะ
เออน่า ยังไงก็เหอะพรุ่งนี้ตี 5นัดเจอกัน
ไปแต่เช้าขนาดนั้นเลยเหรอฉันไม่มีเวลามานั่งแต่งหน้าแต่งตัว นี่ยายก้อยเอ้ยอย่ามัวแต่ห่วงสวยได้ไหม
จริงด้วยนะยายก้อย แม่จะห่วงสวยไปถึงไหนกัน ฮะ
อ่ะตกลงตามนี้ก็แล้วกัน ตี 5นัดเจอกัน เอารถฉันไป
โอเค
วันรุ่งขึ้น อ้าวนี่เช็คดูสิว่าพวกเรามาครบกันหรือยังอ่ะ
อ่ะครบแล้วแหมจะขาดใครล่ะเท่าที่ฉันมองด้วยสายตาเนี่ยมันก็มีแค่4 คนนี่แหละไม่มีใครหรอก มาครบกันหมดแล้วล่ะ
โอเคดี
อ่ะแล้วนี่ตกลง เราจะไปไหนกันเนี่ย
อ๋อฉันว่า ฉันจะไม่ไปอุดรละไปหนองคายดีกว่า
อ้าวเฮ้ยไหนเมื่อวานตกลงกันแล้วไงว่าจะไปอุดรน่ะ
แหม่ก็ฉันเนี่ยอยากให้แกไปหนองคายเพราะว่าตอนเนี้ยที่หนองคายอ่ะเขามีงานบุญบั้งไฟพญานาคก็อยากให้พวกแกนะไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างไงเล่า
งั้นก็ตามใจกันแล้วกัน นี่ฉันถามจริงเหรอว่าไอ้ไม้ แกไปอุดรเนี่ยบ้านเกิดแกไม่เบื่อบ้างหรือไงวะ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปนะฮะนี่เพื่อนจะไปเที่ยวก็ยังจะให้ไปอุดรอีกทำไมล่ะก็ฉันอยากจะไปนี่วะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ฉันเนี่ยจะปล่อยแกลงอุดรดีไหมล่ะ ไอ้ไหม
ไอ้เพื่อนบ้าเอ้ยเป็นเพื่อนกันมา4-5 ปีเฮ้ยมาทำกันอย่างนี้เอาหยุดเถียงกันได้แล้วทั้งเอกทั้งไม้นั่นแหละ แม่ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เอก
แย่แล้ว
เฮ้ยเอกระวังโอ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย เอาก้อยโอ้ย อภัย โอ้ยโอ้ย เอาแล้วไอ้ไม้อะโอ้ย โอ้ แล้วเอกอะ ฉันว่าแล้วเชียร์ แกมัวแต่เถียงกันอยู่เนี่ย แล้วนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นี่มันใกล้ๆบ้านฉันแล้วนี่หว่า เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆรถมันก็คงจะขับไปไม่ได้แล้วล่ะ เราพากันเดินไปข้างหน้า มันน่าจะมีหมู่บ้านให้เราเข้าไปขอความช่วยเหลือที่นั่นก็แล้วกัน ไปงั้นเราก็รีบเดินไปกันเถอะ นี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยอ่ะ เอ๊ะทำไม ยิ่งเดินฉันก็ยิ่งไม่คุ้นกับหมู่บ้านนี้เลยอ่ะ เอ๊ะมันแปลกๆนะเนี่ย
ยังไงเราก็ต้องค้างคืนกันอยู่ที่นี่แหละ
มันจะดีหรือวะไอ้เอก
เธอจะกลัวอะไรล่ะ
โอ้ยไม่ต้องย่านดอก ที่นี่ทิ้นค่อยเอง
ตั้งแต่เข้ามาเรายังไม่เจอใครเลยอะ แล้วเราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครล่ะ ไหม ลองเข้าไปถามเจ้าของบ้านหลังนี้ดูสิ ว่าเขาจะพอให้เราค้างสักคืนได้ไหม
ขอโทษนะครับ มองนี่มีไผอยู่บ่ มีคนอยู่บ่ครับไอ้มีไผอยู่บ่
อยู่เจ้ามาหาไผพอดีรถพวกเราเสียเลยอยากจะขอค้างที่นี่สักคืนได้ไหมครับ
เจ้าว่าจังไดนะ พอดีหมู่เฮารถห่าง อยากสิขอข้างจะคืนได้บ่เรามากี่คนแล้วล่ะ กินข้าวกินปลามาเลยยัง เอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมา
ขอบคุณนะจ๊ะยายอ่ะพวกเราเข้าไปเข้าไป
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวได้หาข้าวหาปลาให้กินเด้อล่ะเด้อ
อ๋อกินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปหาที่หลับที่นอนออมแรงเอาไว้พรุ่งนี้
โอ้ย อ๋อ เฮ้ย ไอ้ไม้ อะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรไอ้ไพ โอ้ยกูปวดท้องไปห้องน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ โอ้ย มึงก็ไปคนเดียวสิวะมันไม่มีอะไรหรอก โอ้ยกูจะนอนไปไปไป มึงไม่ไปกูไปคนเดียวก็ได้เว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห ทางโล่งปูด สบายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะเฮ้ยเฮ้ยยายทำอะไรอ่ะ เอ็งอย่ามายุ่งกับข้า ยายเป็นปอบ ปอบโอ้ยไม่อยู่แล้ว โอ้ยเฮ้ยพวกแกตื่นตื่นเร็วๆเข้าตื่นสิเว้ย อะไรกันน่ะเฮ้ยก้อยตื่นเร็วไอ้ไม้ตื่นอะไรของมึงวะเฮ้ย ไอ้เอกตื่น
อะไรของมึงไว้ไผ่
กูเจอปอบ
ฮะ
ไอ้ไผ่ ปอบมันอยู่ไสวะ ก็คุณยายคนนั้นไง คุณยายที่ดูแลเราอะเจ้าของบ้านอะเขาเป็นปอบช่วยด้วย ช่วยด้วยก็ได้ช่วย
ใครก็ได้ช่วย
ใครก็ได้ช่วยที
ซอยแน่
มาเร็วๆมาเร็วๆตามมาตามมา
นี่ มึงจะพาพวกกูไปไหนอีกเนี่ยเฮ้ยไม้
ก็พาไปหาหลวงพ่อที่วัดไงเฮ้ยงั้นรีบไปเลยเร็วๆเร็วเอาไปไป เฮ้ยกลัว หลวงพ่อครับหลวงพ่ออยู่บ่หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
เอ้ยนี่เดี๋ยวไอ้ไม้ ทำไมวัดนี้มันดูร้างๆยังไงไม่รู้วะ
นั่นดิเฮ้ยดูวังเวงวิเวกวิโหวงเหวงไงไม่รู้อะ หลวงพ่อเฮ้ยหลวงพ่ออยู่บ่ครับหลวงพ่อหลวงพ่อ มาแล้วมาแล้วโอ้ยโวกเวกโวยวายไผเป็นอีหยังเนี่ยกันสูหาไผเป็นอีหยังหลวงพ่อครับหมู่เฮาพ่อผีปอบหลอกมากันเบิดนี่เลยครับโอ้ยหมู่บ้านเนี่ยเด็กๆเดินๆน่ะเพิ่นบ่ออกไปไสมาไสกันดอก เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านผีปอบหมู่บ้านผีปอบ
หมู่บ้านผีปอบ
เอาจังสี่เด้อ หมู่เจ้าอ่ะก็นอนอยู่พี่ก่อนแล้วมื้ออื่นเช้าอ่ะค่อยพากันออกไปกัน
เอ้ยพวกเราเช้าแล้วตื่นตื่นตื่น ไผ่ไม้ก้อย
อ้าวแล้วหลวงพ่อไปไหนแล้วล่ะ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไสครับหลวงพ่อหลวงพ่อ เฮ้ยจักมันยังหลวงพ่อไปไสวะงั้น เราออกไปตามหาหลวงพ่อกันดีกว่าไป หลวงพ่อเป็นปอบ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ หมู่บ้านผีปอบ
หมู่บ้านผีปอบ
เฮ้ยอยู่บ่ได้แล้วโตไผโตมันละโว้ไปก่อนแล้ว เฮ้ยไปละโว้ย